สวัสดีครับพี่น้องมีมาล่องว่าวจุฬาหน่อยครับ48เซน นี่ครับโอ้ล่มแดดพี่น้องเอ้ย แดดคักมาล่องมันสิขึ้นปะ ไป ละ โอ้ขึ้นดีตัวนี้ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ขึ้นดี แต่ว่าลมโมแห้งไปไหนครับ ค่อยเห็นหูครับ หน่อยฮะ โอ้สาย แล่นไปแล่นมา นี่ครับ ไปแล้ว แต่ลมบนโมมี่ครับ นี่แต่ลมลาง ลมแดดครับแดดแค่ แดดคักผูกไว้แล้วก็โยนขึ้นเลย พอขึ้นได้อยู่ครับแต่ว่าลมมันคอยกัน ต้องล่องลมแห้งกว่านี้นะครับวาวหน่อย ลมบนโมแห้งครับลมบนค่อยๆพอขึ้นได้อยู่ บ่มีลมบน เกือบวันนี้ครับ โอ้ย ว้าว โอ้ขึ้นสวยงามมากครับ สนูดังนะครับ จักวาวอยู่ใส่ครับแนมบ่เห็นหัดวาว พุ่นแป๊บๆอยู่พุ่น ถือแดดเหลื่อมแผลบๆครับ ลมบนคอยครับถ้าลมล่างนี่ มาเป็นบาดๆครับพอมีอยู่ ขึ้นดีครับพอขึ้นได้อยู่ แล้วอีกสีแดงครับท่านได้ลอง โอ้แดดครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นแต่แสงเหลื่อมแผลบๆแดดมันส่องครับ ลมสีหมดละ ไปละ พี่น้องเข้าดวงอาทิตย์พอดีเลย แน่มาเห็นวาวได้คนถ่าย โอ้ เหลื่อมตา โอ้ขึ้นสั้นแท้ ลงแล้วครับพี่น้อง ท่านได้รู้เรื่องหรอครับลมมันขาดขาด เดี๋ยวค่อยมาลองใหม่ครับอีกหลายตัวอยู่ อยากมาลองให้สิ แดดแดดคักมัน แดดแท้ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ